สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แบงค์จะพามาชมนะครับ บอนเก่าหายากนะครับ ที่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็เสนอในตับประจำเสาเรือนนะครับ โดยตับประจำเสาเรือนเนี่ยก็คือก่อนอื่นจะพูดว่า โบราณของเรานะครับ โดยเฉพาะภาคกลางนะครับ จะสร้างเสาเรือนนะครับ โดยเริ่มจากเสาเรือนเอกไปเสาเรือนหมู่นะครับ แล้วก็โดยเสาเรือนเนี่ยจะมี เทวดาประจำเสานะครับ โดยจะระบุนามนะครับ ก็มี 12 เสาเรือนนะครับ แต่เสาเรือนแต่นะครับ เขาก็จะเรียกเป็นชื่อบอนสีนะครับ ทุกคนชื่อบอนสีนะครับที่ยังใจให้เห็นอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มี เรือนอเนกนะครับ หรือว่าเรืองราหุลนะครับ แล้วก็นารายณ์เรืองภพเจ้าคุณพระคลังนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับแบงก์ก็จะพาก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนนะครับว่า เทวดาบอนสี ตัวนี้นะครับ จะอยู่คนละตับกับฮกหลงนะครับ บางคนนะครับยังแยกไม่ออกนะครับ ระหว่างเทวดาประจำเสาเรือนนะครับและฮกหลงนะครับ และฮกหลงนะท่านผู้ชมนะครับ อยู่คนละตับกันเนาะ จะทำให้เราแยกง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์จะพามาชมนะครับบอนสีตับประจำเสาเรือนนะครับ ที่ถือว่าหายากนะครับ แล้วก็ควรมีไว้ครอบครองนะครับท่านผู้ชมนะครับ สามารถ ปลูกไว้ที่บ้านได้นะครับ เป็นเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ ให้บ้านของเรานั่นเองนะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นใบด่างๆแบบนี้นะครับ น้องจะชื่อว่านารายณ์เรืองภพนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหตุผลที่สีเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยยังสียังไม่กัด แดงมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบงค์นะครับ ได้ผ่าหัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูลักษณะของน้องนะครับ ลักษณะของน้องจะแตกต่างจากฮกหลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะดูนะครับนี่ดูเห็นไหมกระดูกตรงกลางนะครับ ลักษณะใบเนี่ยจะไม่มีสะพานหน้านะครับ จะดูเส้นนะครับ ถ้าฮกหลงท่านผู้ชมต้องกลับไปดูที่บ้านนะครับฮกหลงจะมีตรงกลางนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ แต่นารายณ์เรืองภพนะครับ นี่นะครับ เห็นเส้นตรงกลางไหมครับท่านผู้ชมนะครับ จะไม่เป็นสีขาวนะครับ ข้อดูแตกต่างกันง่ายๆ1ข้อนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คล้ายฮกหลงเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ แต่จะไม่มีกระดูกตรงกลางสีขาวๆนะครับ จะมี ประปรายไปด้วยสีเขียวนะครับ ตรงขอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ต้นลูกนะครับที่ผ่าไว้นะครับ โดยแบงค์เนี่ยก็เก็บไว้กับ ปลูกไว้กับพื้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ต้นนั้นโดนแดดนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ตามมาชมไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนเล็กๆเนี่ยน้องจะเหมือนฮกหลงมากๆเลยครับ นี่เริ่มกัดแล้วครับ แล้วก็มาดูใบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม ปลูกไว้กับพื้นนะครับ ดูครับ ปลูกไว้กับพื้นแบบนี้นะครับ นี่ บางต้นนะครับ ต้นเล็กๆโตมาก็คล้ายๆฮกหลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่เวลาน้องกัดสีนะครับ ต้องรอน้องหน่อยนะครับ นี่ถ้าน้องกัดสีแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้โดนสีแดงแล้วนะครับ เอ้ยโดนแดดนะครับ น้องก็จะแดงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม ใครชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แบงค์นะครับทำคลิปดีๆ ออกมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับ และวันนี้นะครับ แบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ